สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิกลับบ้านเนาะ ตอนนี้เขามาอ่านชื่ออ่านอิหยังแล้ว คนลาวล้าๆนี่นะ อยู่ต่างเมืองต่างแขวงเนี่ย เขาเอามารวมกันอยู่นี่ แล้วก็เช็กชื่อว่ามีจักคนจักคน แล้วก็พา อ่า กลับไปกักตัวอยู่เมืองต้นผึ้งเนาะ อยู่นอก อยู่นอกเขตหั้นนะ แล้วก็ไปกักตัวประมาณสองสามมื้อ แล้วก็ส่งไปเมืองไผเมืองมัน เพราะว่าอยู่ในนี่มันต้องได้เสียเงินนำค่าห้องแถวห้องอิหยังหั้นนะ เพราะว่าอันนี้แม่นเรามาทางเลือกเองเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน อันเขาเจ้าอันยังไปเอาคนอยู่นะ เพราะว่ามันหลายนะ กลับสุดใดก็เป็นร้อยสองร้อยอย่างนั้นเนี่ย คนลาวถือว่าอยู่ในนี้มันค่อนข้างที่จะหลายกว่าคนจีนนะนะ ถือว่าตอนนี้ลาวอันถือว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่อันค่อนข้างที่จะหลายเลยคนลาวนะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะกลับบ้านเนาะ เนื่องจากว่าอยู่ในนี้มันมีการติดเชื้อโควิดซี้นะ เขาก็เลยสิกลับบ้านเนาะ หลังจากอันที่เหตุการณ์พม่าประท้วงหั้นน่ะ เชื้อมันเลยแพร่ขึ้นมาอีกหั้นนะ เขาก็เลยบ่อยากอยู่ละ อยากกลับบ้าน นี่ก็เป็นบรรยากาศของมื้อนี้เนาะ ที่ที่สิบหกมื้อนี้นะ อ๋อ ขออภัยเนาะ ที่สิบเจ็ดมื้อนี้บ่แม่นที่สิบหก ก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามาทุกคนต้องได้เช็กรายชื่อนะ บางทีก็ถือว่ามาเองก็ได้เนาะ มารวมกันอยู่นี่แล้วก็จดชื่อนะ พอออกไปก็ต้องไปกักตัวไปกวดเชื้ออีกบาดหนึ่งเนาะ ถ้าว่าบ่มีแล้วก็จึงสามารถกลับบ้าน ไปกักตัวอยู่บ้านต่อเนาะ ไปกักตัวอยู่เมืองไผเมืองมัน ตอนนี้ก็คนหลายนะ ตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้ อืม เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นรถแล้ว อันนี้แม่นสาย อ่า ห้วยทราย เมืองห้วยทราย เมืองเมิงเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้อยู่เมืองห้วยทรายก็บ่ได้อยู่เมืองเมิง ถ้าคันต่อไป เขาเฮ็ดเป็นคันเป็นคันเนาะ สมมุติว่าผู้ใดมีอันรถจักรก็ขี่นำ นำก้นรถเมล์ไปเลย แล้วเขาเราจะเอาไปพักเป็นบ่อนเป็นบ่อน อยู่โซนไผโซนมันหั้นนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วเนาะ ฮอดคิวเราแล้วตอนนี้เราก็อยู่รถท่า ตอนนี้เขาอัน อ่ากำลังอ่านชื่อคนเพราะว่าคนมันเมืองผาเมืองปากทามันคนบ่หลายหั้นนะ เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเอาอันมาตืมเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเอ่ออยู่ในอยู่ในรถเนาะนี่ก็เป็นหมู่สมัยเรียนนำกันตอนอยู่สามัญ เขาก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะพอดีเจอกันทางรถเมล์ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนี้เขาก็เออเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขึ้นมาอันนับเบิ่งคนว่ามันมันมีจักคนหั้นน่ะ มันมีจักคนเพราะว่าเมืองผากับปากทามันคนบ่หลายเนาะมันบ่เต็มรถนะ พอเต็มรถแล้วจึงจะออกไปบัดเดียวนะ คนก็กลับแต่ละชุดนี่บักหลายเนาะ เดี๋ยวเราสิพา เบิ่งรอบๆนี่เนาะว่ามีคนหลายหรือคนน้อย ประมาณนี้เนาะ <laughs> ทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกไปแล้วเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลย จะลาเขตนี้แล้วทุกคน นี่เนาะอันนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเนาะตอนนี้ก็รถเจ้าหน้าที่เพิ่นนำหน้าไปแล้ว
ถ้าเทียบก่อนกลับบ้าน
รถอันอยู่พี่ป้ายสีฟ้ามันรถอันของเจ้าหน้าที่ดอก รถอันอยู่พี่น่ะป้ายอันสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นน่ะเป็นอันของรถ ทางรัฐบาลน่ะ ประมาณนี้เนาะ
เขาบ่ฮู้ว่าแม่นหยังจะได้ไปนอนอยู่เนาะกูบ่เอาไปแหละเสื้อผ้าก็หนักบ่หนักหลายก็หลาย ในประตูอีตู
บ่ได้เครื่องเขาเอาเครื่องลงมาในคนหนึ่งแล้วก็เครื่องเขาไอ้สร้างมาให้ต่างหาก
ภาษาจีนมันก็ฮู้หลายแล้วนี่
อืมบ่ได้ สองสามคำ
กูสิได้เรียน จบแล้วจบแล้วมาเฮ็ดเวียกเลยอยู่ไปอันนั้นอ่าเรียนทั้งตัวทั้งตัวเรียนเองพออ่านได้เด้อ
มึงอ่านได้หมดไหม
อยู่โทรศัพท์กูอ่านเป็นแต่ว่าอยู่เจียบ่อ่านได้บางตัว หากเขาส่งมามีหยังกูทางโทรศัพท์กูอ่านมันมีพินยิง
กูมาเฮ็ดเวียกนำคนลาวพักกับพักอยู่คนลาวเอง ภาษาจีนน้อยเด้อจะได้
เอาจ้าคือคุยเป็นลายสันไป
ออกไปกักตัวอยู่นอกดีบ่
คือสิแม่น
ทุกคนอันนี้ที่เราเห็นทางหน้านี่ก็แม่นเขาฮ้องว่าด่านเนาะ อันนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนาะ หลังจากพ้นอันนี้ไปก็เป็นเมืองต้นผึ้งแล้ว จะมีหมู่บ้านลาวอยู่อ้อมนอกอะเนาะ เพราะว่าด่านตัวนี้เขาเจ้าหามาเฮ็ดอันปีแล้วนะ ว่างโควิดมันระบาดนะก็เลยเอามาตั้งด่าน เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ คนลักลอบเข้าออกมันก็สิหลายอะนะ นี่นี่สภาพเพิ่นหามาเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เมืองต้นผึ้งแล้วทุกคน อันนี้เนาะ อันนี้เป็นเมืองต้นผึ้ง วงเวียน วงเวียนช้างเขาฮ้องนะ เมืองต้นผึ้ง เพราะว่าทางหน้านี่ก็เป็นอันหมู่บ้าน บ้านจัดสรรอันที่เขาแต่ก่อนเขาอยู่ในคาสิโนนี่นะ อยู่ในเขตสามเหลี่ยมคำนี่ มีแต่บ้านเดียวเนาะ แล้วก็เขามาสัมปทานแล้วเขาเฮ็ดอันบ้านอันนั้นให้เนาะ บ้านจัดสรร คือว่าบางคนน่ะมีเรือนมีดินหั้นติดทางหั้นน่ะ เพิ่นก็ให้คนจีนอิหยังมาเช่าหั้นนะ แล้วก็ได้เงินปกติเนาะ เพราะว่าให้เขาเช่าเนี่ยราคาแม่นเราเว้าเองเลย เขาพอใจเช่าเขาก็เช่า ถ้าเขาบ่พอใจเช่าก็บ่ต้องเช่าหั้นนะ บ่ได้เกี่ยวนำไผนะ คือจะนี่นี่ เขาให้คนจีนเช่า สมมุติว่าปีหนึ่งเขาว่าจักสิบล้านซาวล้านอิหยังก็ว่าไปเนาะ ถ้าเขาเต็มใจเช่าเขาก็เช่า เพราะมันเป็นเป็นสิทธิของบุคคลเนาะ เป็นสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจะเราจะให้ให้อันพาไปเบิ่งว่าเขาสิให้เราไปกักตัวอยู่บ่อนใด ทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อน เดี๋ยวอั่นเราสิมาถ่ายให้อีกเบิ่งอีกบัดหนึ่ง บ๊ายบาย